สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาทำการติดตั้งฟีเจอร์ที่เราใช้ในการจำลองระบบปฏิบัติการนะครับ ฟีเจอร์ในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า Hyper-V นั่นเองนะครับ ในการติดตั้ง Hyper-V นะครับผมก็มาจากคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ อยากทำการติดตั้ง Hyper-V ต่อนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าก่อนที่เราจะไปทำการติดตั้ง Hyper-V นะครับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้นะครับจะต้องใช้ระบบปฏิบัติการรุ่นใดอยู่นะครับ ออย่างเช่นนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ รุ่นที่เราจะใช้ในการติดตั้งในส่วนของ Hyper-V ได้นะครับ มันก็จะเหมือนกับ Windows สิบ เลยนะครับ รุ่นนะครับที่เราจะใช้ก็จะมี Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ Enterprise นะครับ แล้วก็ Education นะครับ มันจะสามารถทำการติดตั้งได้เพียงแค่ สาม รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เป็นพวกรุ่น Home รุ่นอื่นอยู่นะครับ มันก็อาจจะไม่สามารถทำการติดตั้งได้นั่นเองนะครับในการเช็ค Windows ของเรานะครับ ว่าเราใช้รุ่นใดอยู่นะครับ ก็ให้เราไปที่ Start Menu นะครับ อ่าแล้วก็ไปที่ Setting นะครับ อ่าแล้วก็เราเลือกตรงที่ System นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนมาตรงที่ About ตรงนี้นะครับ อ่าใน About ตรงนี้นะครับ เขาจะแสดงรายการของเราทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ให้เรานั้นนะครับ มาดูตรงนี้เลยนะครับ อ่า Edition นะครับ อ่าที่ผมใช้งานอยู่นะครับ มันเป็น Windows สิบเอ็ด Pro นะครับ เมื่อเราเทียบดูแล้วนะครับ เราก็สามารถทำการติดตั้งได้นั่นเองนะครับ อ่าเรามาดูขั้นตอนและวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ อ่าให้เรานั้นนะครับไปที่ Start นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปที่ Control Panel นะครับ วิธีไปที่ Control Panel นะครับ ก็ให้เราพิมพ์ con นะครับ มันจะขึ้นมาออโต้นะครับ อ่าก็ให้เรานะครับเปิดไปเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับ หากเพื่อนๆนะครับ เป็นอ่ารูปหน้าจอนะครับ ที่ไม่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้เรามาเปลี่ยนตรงประเภทการมองนี้นะครับ อ่าให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่โปรแกรมนะครับ เลือกในส่วนของโปรแกรม and Feature นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราจะมาทำการเปิดฟีเจอร์ในส่วนของ Hyper-V นั่นเองนะครับ แล้วก็มาเลือก Turn Windows Feature นะครับ อ่าเราก็จะเจอนะครับที่อ่า checkbox นะครับที่มีคำว่า Hyper-V นะครับ เราก็ทำการกด checkbox ไปได้เลยนะครับ ลักษณะ checkbox นะครับ เราก็ทำการ checkbox ทั้งหมดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรากดโอเคไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ระบบก็จะทำการติดตั้ง Hyper-V แล้วนะครับ ให้เรานั้นนะครับใช้คำสั่ง restart ตอนนี้เลยนะครับ เมื่อคอมพิวเตอร์ทำการเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ Hyper-V ของเรานั้นนะครับ มันก็ได้ทำการติดตั้งเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีขั้นตอนการนำ Hyper-V นะครับ มาไว้ยังหน้าจอนะครับ หรือว่าในส่วนของ Taskbar ตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่ Start Menu นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Hyper-V ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ก็คือ Hyper-V Manager นะครับ อ่า ให้เราเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เราสามารถเลือกในส่วนของ Start Menu ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกในส่วนของ Taskbar นะครับ หากเราต้องการวางใน Taskbar นะครับ ก็กดที่ Taskbar นะครับ อ่า ตอนนี้ในส่วนของ Taskbar ก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ หากเราเลือกในส่วนของ Start Menu นะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้าของเมนูนั่นเองนะครับ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ การติดตั้งฟีเจอร์ Hyper-V ที่เราใช้ในการจำลองระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็ทำการเข้าใช้งานดูได้เลยนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์สำหรับวันนี้นะครับเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ